ปิล็อก เส้นทางสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง สู่หมู่บ้านท่ามกลางสายหมอก หมู่บ้านกลางหุบเขาที่สายฝนเป็นเรื่องปกติ และที่นี่คือหมู่บ้านอีต่อง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง POP Walk นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหมู่บ้านอีต่องกัน เดี๋ยวจะไปถึงกี่โมงนั้นเดี๋ยวตามไปดู ตอนนี้ก็ออกเวลาเกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วทุกคน
เรามาลงสถานีกำแพงเพชรออกทางออกที่หนึ่ง ต่อด้วยวินมอเตอร์ไซค์เพื่อเดินทางไปสถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็ก มาถึงที่นี่ก็แอบงงนิดหน่อยว่าจะไปอาคารไหนดี เพราะมันมีหลายอาคารมาก แต่มั่นใจมากเลยว่าต้องไปอาคารเข้าใจว่าจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ภาคกลางแน่ๆ
พอ
แต่ที่ไหนได้
การกาญจนบุรี อาคารดี ไปการต้องไปอาคารดีเหรอ เราอยู่ภาคใต้เหรอ ฉันสับสนกับ จังหวัดแล้วนะ อาคารดี ตั๋วมาแล้ว ร้อยสามสิบบาท รอบแปดโมง ไปไปนั่งรอรถกัน แต่ตอนนี้คือหิวข้าว เจ็ดโมง ครึ่ง ไปหาอะไรกินกันดีกว่า เมื่อกี้มีร้านกาแฟร้านหนึ่ง เดี๋ยวไปเติมพลังกาแฟยามเช้ากันก่อน ที่จะไปขึ้นรถตู้ดีกว่า ไป ค่ะ ไอ้กาแฟยามเช้าแล้ว น่ากินมาก เติมพลัง ก่อนเดินทางกัน เหลืออีกเวลาอีกตั้งเยอะนะ ในตั๋วบอกว่า ให้ไป ช่องหนึ่งสี่สี่ หมายเลขรถแปดสิบเอ็ดขีดหกสอง หนึ่งสี่สี่
นี่ก็เป็นครั้งแรกของการขึ้นรถตู้ไปต่างจังหวัด ประเด็นคือนั่งผิดที่นั่งโกะมากเลยเรา และเราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีต่อ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงนิดๆก็ถึงกาญแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
ปกตินั่งรถส่วนตัวมา นี่มาบขส.กาญจนบุรีครั้งแรกเลยนะ และแล้วเราก็ถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วทุกคน วันนี้เราถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อรถตู้ไปหมู่บ้านอีต่องกัน จะบอกว่าตู้ที่เรานั่งมาเป็นมินิบัสอะของการ เอ็กเพรส คือดีมาก คุณลุงคนขับน่ารักมาก บริการดีดี คือ ขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะถามก่อนว่าเราลงตรงไหนบ้าง แล้วก็พาแวะปั๊มน้ำมันเพื่อเข้าห้องน้ำหนึ่งครั้ง ก็คือ บริการทุกระดับประทับใจมาก
พอมาถึงกาญจนบุรีท้องก็เริ่มหิวแล้วสิเรา นี่เราก็ลองนั่งรีเสิร์ชดูว่าอาหารแถวนี้มีอะไรน่ากินบ้าง ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดอยู่ร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้กับบขส.กาญชื่อร้านว่าสมปองก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมานานถึง ยี่สิบแปด ปี ที่เด็ดของร้านนี้คือหมูเด้งหมูกรอบทำเองทั้งหมด ส่วนตัวเราสั่งเย็นตาโฟต้มยำไป เย็นตาโฟร้านนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะทุกคน
เป็นร้าน
ก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ร้อนเลยอะเพราะว่าที่นี่ติดแอร์ด้วย รอไม่นานเลยทุกคนและแล้วก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้ว เกี๊ยวก็กรอบ หมูก็กรอบ ดูเป็นเย็นตาโฟสุดๆ แถมยังมีเกี๊ยวปลาให้ด้วย น่ากินมาก ร้านนี้คงเด็ดจริงๆแหละ เพราะว่านั่งกินอยู่เนี่ย คนมาไม่ขาดสายเลยทุกคน และเราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณป้าที่มานั่งรอก๋วยเตี๋ยวกับเรา
แต่แปลว่าชื่อดังใช่ไหม
ใช่ใช่เขาไม่ใช่คนที่นี่
หนูมาเที่ยว กินตามรีวิวเหมือนกัน
คุณป้าเขาก็ถามเรานะว่ามาเที่ยวคนเดียวจะสนุกเหรอลองมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกัน
งั้น
เราก็ลองถามคุณป้าดูนะว่าแถวนี้มีอะไรน่ากินบ้าง คุณป้าเขาแนะนำให้มาร้านขนมตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ขนมปังเกลือ ชิ้นละสิบเก้าบาท ขนมน่ากินมาก
ตัวนี้เลยเป็นมันหวาน
อ๋อ
แล้วก็มีตอนตัวนี้มีเป็นเนย ปังชีสกระเทียมเกาหลี
อ๋อค่ะ
ในร้านคือขนมเยอะมากจริงๆ เลือกไม่ถูกเลยอะ
สี่สิบเก้าบาททุกเมนู ชิโรปังสักสองชิ้น โอเค อันนี้เห็นคนหยิบเยอะจังแสดงว่าอร่อยแน่ๆแค่นี้พอแล้ว ขนมน่ากินมาก ราคาไม่แพงด้วย อยู่ใกล้ๆกับ บขสการเลย ร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะ สิฟาเบเกอรี่ สีฟ้า อุ้ย สีฟ้าเบเกอรี่ตรงนี้ ไปไปขึ้นรถกันต่อ
พอออกจากร้านขนมมาให้เราเลี้ยวซ้ายนะทุกคน แล้วเราก็จะถึงสถานีรถตู้ที่เราจะไปบ้านอีต่องกันในวันนี้ อยู่ใกล้กับบขส.การเลยทุกคนสะดวกมาก เปิดประตูไปปุ๊บ เจอพนักงานต้อนรับเป็นน้องหมาคาบเงินแบงค์ยี่สิบ ดูเป็นหมาที่ฉลาดสายหางดุกดิกดุกดิกไปมา น่ารักจังเลยทุกคน
โอ้โอ้ข้ามเงินไปด้วย
เราจองตั๋วล่วงหน้ามาค่ารถคนละสองร้อยบาท มาถึงก็แค่บอกแค่ชื่อเองทุกคน เขาก็จะให้ตั๋วเรามาอย่างนี้เลย ด้วยความที่กลัวตกรถก็เลยจองตั๋วขากลับของวันพรุ่งนี้เลย เพราะพี่เขาบอกว่าคนกลับเยอะมาก ที่นี่ไม่ได้รับจองขากลับนะทุกคน เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ในคำอธิบาย
แปดโมงเช้าและบ่ายสอง
บ่ายสองถึงนี่กี่โมง
หกสองสามสี่ห้าหก
ชัวร์หนูกลัวตกรถ
หกหกครึ่งประมาณนี้ไม่ไม่ไม่เกินสามโมงใช่ใช่ใช่
ไม่เกินทุ่มไม่เกินทุ่ม จะได้
ถ้าไม่อุบิเหตุจริงๆนะ อ่า
ได้เราจะ
ถ้าไม่อุบิเหตุอุบิเหตุหมายความว่าต้นไม้โล่งดินสไลด์
คือจะ โอเคเข้าใจตรงกัน
อ่าแต่ถ้าโดยปกติไม่
โฟโฟทางโฟก็คือไม่เกินทุ่มหนึ่งแน่นอน กลัวตกรถตรงนี้ <laughs> ต้องเผื่อเวลาไว้
ได้ได้ได้นั่นแหละ
คือตอนนี้ก็ชั่งใจอยู่ว่าสองเช้าหรือบ่าย
เพราะว่าถ้าเรากลับเช้าเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้
ใช่
เนาะมันก็ต้องเอาบรรยากาศ
พี่ก็คิดว่าหนู
ฉันไปมาแล้ว
ใช่ไหมสวยใช่ไหม
ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีสายหมอกสายก็จะเป็นเหมือนเมืองลับแลอะพอเราหลุดเข้าไปในดินแดนเขาปุ๊บมันจะเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆมีแบบนั้นแบบนั้นอะไรอย่างนี้
มีสายหมอก อ๋อ คนลุก เออ
อากาศดีเที่ยวคนเดียว
ใช่ จองทุกอย่างเลยเหรอ
สุดยอดเกิดมาเนี่ยไม่เคยเที่ยวคนเดียว
<laughs> เอาเหรอ โอเค ขอบคุณค่ะพี่
ที่นี่ก็มีบริการรับฝากของไปทางทองผาภูมิสังขบุรีด้วยแหละ อาจเป็นเพราะว่าทองผาภูมิสังขบุรีเป็นพื้นที่เขตพิเศษการขนส่งเลยเข้าถึงยาก พอนั่งไปสักพักหนึ่งก็มีคุณลุงเข้ามาขายลอตเตอรี่ เลยซื้อสักสองใบแล้วกัน เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งกลับบ้าน
ได้นั่งหน้าอีกแล้วจ้า ขึ้นขึ้นได้เลย
ตลอดการเดินทางมีทั้งฝนตก ฝนไม่ตกสลับกันไปมา จนในที่สุดเราก็ถึงจุดเช็คอินบ้านปิล็อก ด่านต่อไปที่เราจะเจอ คือเส้นทางโค้ง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง โชคดีที่คุณลุงคนขับเขาเป็นคนบ้านอีต่องเลยชินกับเส้นทางทำให้เราไม่เมารถ แต่กลายเป็นเมาธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าซะมากกว่า ธรรมชาติในหน้าฝนนี้มันช่างเขียวชอุ่มจริงๆเลยนะ มีแม่ลูกลิงแวะออกมาให้เราได้ดูด้วยแหละทุกคน
ลิงด้วยมีลิงด้วย
ลิงลิงลิง
ลิงลิง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมีลูกลิงด้วย
ไอ้ตัวน้อย เฮ้ยไปไหนอุ๊ยโดน
มีลูกลิง
นานๆจะเจอ
อ่า
เออลูกมัน
แต่ในวันนี้ฝนตกตลอดทาง ทำให้เราไม่ได้ดูวิวที่จุดชมวิวตรงนี้เลย เพราะลงไปก็คงมองแทบไม่เห็นอะไร เพราะว่าตรงนี้จะมองเห็นวิวเขื่อนศรีนครินทร์ ตลอดการเดินทางเราก็นั่งคุยกับคุณลุงขับรถและชาวบ้านที่ขึ้นมาพร้อมกับเรา เขาคุยเรื่องน้ำแร่ปิล็อกให้เราฟังจนทำให้เราอยากหาซื้อกลับบ้านเลยแหละ
น้ำน้ำที่เนี่ยมันเหมือนว่าน้ำอีต่องเดี๋ยวนี้เขามีขายนะแพงนิดนึง มันเราเหมือนเรากินแล้วมันมีน้ำหนัก มันไม่มันไม่หิวบ่อย
กินแล้วมีเนื้อ
ใช่เหมือนคล้ายๆนั้นกินแล้วมันเหมือนมีน้ำหนักในตัวของมัน
อ๋อ
มันอร่อยแล้วก็กินแล้วมันไม่เหมือนไม่หิวน้ำอย่างเรากินน้ำข้างล่างเนี่ยพอเราร้อนเนี่ยมันหิวแล้วน้ำไอ้พวกเนี้ยเราไว้ในรถเนี่ยตั้งไว้ในรถแดดออกเอามาถึงเปิดฝากินได้เลยไม่มีร้อน
เป็นเป็นเพราะอะไรเขาทำไมมันเป็น
มันเหมือนว่ามันมีอ่าเขาเรียกว่า
อ่า
อ่า อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้น้ำที่มันบริสุทธิ์
มันอยู่กับหิน
อยู่กับหินออกมากรองมาจาก
กรอง กรองในตัวมันเลย
ในเออมันมากับหิน
อ๋อ
แต่เราก็
แบบหินออร์แกนิกเลยนะ
แต่เราก็มาทำลงน้ำต้อง
อ๋อ
แล้วก็มาทำมากลั่นอีกทีนึง
ต้องฆ่าเชื้อมีอะไรพวกนี้ค่ะ
ฆ่าเชื้อฆ่าอะไร น้ำพวกนี้มันไม่ได้ว่าจะเอามาจากในห้วยนะ ไปเอามาจากบนเขาในในอุโมงค์ก้อนหินนู่นนะ ไปทำท่อลงมา แล้วน้ำมันจะไม่งั้นน้ำมันจะเย็นได้ยังไงน้ำจะเย็นอยู่ตลอดเว
เย็นตลอ
ให้แดดร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่
อืม
น้ำตัวนี้จะเย็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ ไม่มีคำว่าร้อน
ชื่นใจ
ชื่นใจอ่ะ
ต้องไปหาซื้อน้ำแร่ปิล็อกกันแล้วแหละ คุยกับคุณลุงก็เพลินดีเหมือนกันนะทุกพอเริ่มเข้าสู่หมู่บ้านอีต่อง
คน
หมอกก็ออกมาต้อนรับเราอย่างกับเช้ามืด ไม่เคยเห็นหมอกตอนเย็นนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยแหละ จุดที่น่าหวาดเสียวที่ทุกคนต้องเจอก่อนถึงหมู่บ้านอีต่องก็คือจุดตรงนี้แหละ เป็นจุดระยะสั้นๆ แต่นี่เขาก็ทำดีมากแล้วนะทุกคน
โอ้ยใหม่ๆนะมองพูดลงไปข้างล่าง ลิฟต์มันมองไม่เห็นอะไรเลย เลาะมายันนี่
เพราะฝนเป็นอุปสรรคเลยทำให้จุดก่อสร้างตรงนี้เสร็จล่าช้ากว่ากำหนด พอผ่านจุดตรงนี้ไปเราก็จะถึงป้ายยินดีต้อนรับของชาวหมู่บ้านอีต่องกันแล้ว
ทางเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านอีปู ถึงแล้วอีตองแล้ว
ถึงแล้วถึงบ้านอีต่องแล้วโย
นี่แหละนี่แหละอีตอง
ต้อนรับด้วยฝนและหมอก
เออนี่แหละอีตอง
อืม
นี่รถจะจอดที่นี้หลวงพ่อต้องเดินเอานั่นแหละ
อ่า
ไปตรงกันนะ
ได้ค่ะเดินไป
หนูไม่ต้องเดินหนูเนี่ยอยู่นี่เองเนี่ยโกโก้นี่เห็นไหมเออเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อตรงนี้เหรอโกโก้โอ้
นี่แหละ
<laughs> ถึงเลย
ถึงที่เลยเนี่ย นี่แหละอ่าตรงวัน
อ่าขอบคุณนะคะ
เราก็โบกมือลารถตู้ที่เรานั่งมา ไม่คิดเลยว่าลงรถตู้แล้วจะถึงที่พักเลย เราคิดว่าคงต้องเดินหาที่พักอีกไกล นี่คงเป็นเรื่องบังเอิญสินะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสนามด้านนู้นสามารถจะมานั่งเล่นอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อย้ายมาได้เหรอคะ
มันมันมีหลายตัว
อ๋อได้ได้
สามารถเอามานั่งเล่นอะไรก็ได้ตรงนี้หรือว่าจะนั่งตรงนี้ได้
ได้ขอบคุณนะคะ
ครับ
ถึงแล้ว อ๋อ ในที่สุด ก็ถึงหมู่บ้านอีต่องแล้วทุกคน กว่าจะมาถึง มากับฝน มาพร้อมฝนเลย ห้องน้ำก็ สะอาดอยู่นะทุกคน สะอาดเลยแหละ สบู่มาให้ มี คลุมผม หาทิชชู่ให้
เครื่องทำน้ำอุ่นที่นี่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นแก๊ส ถึงแม้ไฟจะดับสี่ทุ่มก็ยังอาบน้ำได้อยู่นะทุกคน
คือมาถึงที่นี่ก็ หกโมงแล้วอะทุกคน ดูสภาพอากาศ ที่จริงมันต้องถึงเร็วกว่านี้แหละเขาบอกว่ามันต้องมาถึงที่เนี่ยตอนห้าโมงครึ่ง แต่แบบอากาศก็คือ ฝนตกตลอดทางมาพร้อมฝน แต่ในที่สุดก็ถึงแล้ว แล้วก็ร้านค้าก็จะปิดเร็วด้วย เดี๋ยวสองทุ่มก็คือเริ่มปิดแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกไปหาอะไรกินกัน ในบรรยากาศที่ ฝนก็ตกอย่างนี้แหละ
เรื่องเซอร์ไพรส์ของหมู่บ้านอีต่องก็คือที่นี่ไม่ได้มีไฟฟ้าใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมู่บ้านอีต่องแห่งนี้เขาใช้เครื่องปั่นไฟและโซลาร์เซลล์ จึงทำให้การใช้ไฟฟ้านั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา แต่เราไม่ค่อยกลัวเรื่องไฟเท่าไหร่ กลัวไม่มีน้ำมากกว่า
ดูรองเท้าของวันนี้ เตรียมพร้อมมาก ใส่อีแตะไปเลยจ้า ไป เดี๋ยวเราไปเดินกัน มีที่พักให้ยืมร่มด้วย เกิดเป็นป๊อป อย่ากลัวฝนจ้ะ เรามาพร้อมฝนงั้น เรามีเพื่อนเป็นฝนแล้ว ที่พักเราก็อยู่ตรงนู้น แต่เรามาถึงที่นี่เรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย เจ้าพ่อสะด้ององค์ศักดิ์สิทธิ์แห่งหมู่บ้านอีต่อง ทางขึ้น
มาถึงที่นี่แล้วไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อุ่นใจดีนะ การท่องเที่ยวของเราจะได้ราบรื่น นี่คงเป็นเหตุผลที่เรายอมนั่งรถผ่านเส้นทาง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งเพื่อมาเจอสิ่งนี้ หมอกที่ถูกปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมานานแล้ว ร่างกายที่เมื่อยล้าจากการเดินทางในวันนี้มันหายไปเลย
เดี๋ยวเราไปหาหมูกระทะกินกัน เดี๋ยวเดินด้อมหาเอา แต่อากาศที่นี่ก็คือมันไม่ได้หนาวนะ แต่ว่ามันมันก็เย็น เย็นเย็นเพราะฝนมันตก มันตกทั้งวันเลย คนพร้อมใจกันใส่ชุดขาวกันเลย ชุดขาวที่นี่ก็คือเด่นมาก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ชาบู ชาบูน้ำดำหม่าล่า เดี๋ยวจะกินชาบูดี สามเก้าเก้า มีส้มตำด้วย นี่นะคะ ตกปิล็อกตอกแตก กินอะไรดี กางเกงฉันคือไปหมดแล้ว ไปกับ ไปกับน้ำหมดแล้ว เหมือนได้กินหมูกระทะอยู่แถวนี้นะ ไม่ ไม่ใช่เหรอ อันนี้น่าเป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านไหนนั้นที่เราจะกินหมูกระทะกัน เหมือนได้กินนะ ได้กินนะ ร้านนี้หรือเปล่า ร้านนี้แหละเนี่ย หมูกระทะ วิวครัววิวสุดแดน ร้านอาหารใต้ หมูกระทะเจ้าแรก ในอีต่องน้ำจิ้ม ปรุงเองสูตรดั้งเดิม กินร้านนี้แล้วกัน นี่ ครับผมหมูกระทะชุดเล็กชุดชุดเล็กโอเคครับ
พอสั่งหมูกระทะเสร็จเราก็แอบเห็นด้านหลังมีระเบียงที่ยื่นออกไป ปรากฏว่าที่ตรงนี้เคยเป็นที่นั่งกินหมูกระทะของทางร้านนี่แหละ แต่วันนี้เขาปิดไม่ให้เข้ามานั่งกินและอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนตกด้วยแหละ ไม่งั้นคงได้นั่งกินหมูกระทะชมวิวสวยๆแบบนี้ไปแล้วแหละ
บรรยากาศคือดีจริง ถ้าฝนไม่ตกก็คือตรงนี้ก็คือนั่งกินหมูกระทะชิลๆได้เลยอ่ะ อ๋อ เสียดายเนาะฝนตก อดนั่งกินหมูกระทะดูวิวเลย
พอเดินกลับมาอีกทีหมูกระทะก็มาเสิร์ฟถึงโต๊ะแล้วทุกคนเตรียมพร้อมกินหมูกระทะกัน เขาก็จะให้มาปริมาณเท่านี้เลยนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ เอส เอ็ม อาร์ หมูกระทะ ได้มานั่งกินหมูกระทะแล้ววิวหมอกรอบๆหมู่บ้านนี่มันช่าง สวยจริงๆเลยทุกคน บรรยากาศแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าหมูกระทะที่กินอยู่อร่อยกว่าเดิมอีกอะ
กินหมูกระทะกัน ค่ะอ้าม ไม่ให้กินหรอก มันจะร้อนมาก โอ้ อร่อย ต้องกินกับลม สดชื่นมาก บรรยากาศดีมากแล้วก็มานั่งกินหมูกระทะอันนี้ฟิน
อ๋อ ลืมบอกไปว่าน้ำจิ้มหมูกระทะร้านนี้อร่อยจริง อร่อยตามป้ายที่บอกเลยอะ ดูเหมือนว่าหมูกระทะจะเยียวยาจิตใจได้เป็นอย่างดี หลังจากที่เหนื่อยจากการเดินทางมายาวนาน
บรรยากาศในหมู่บ้านก็คือ โรแมนติกมาก อากาศคือเย็นแล้วก็ หมอกปกคลุมทั้งหมู่บ้านเลยอะ คือใครให้มาที่นี่มันเหมือนเมืองในฝันอะไรสักอย่าง เหมือน เมืองในเทพนิยายอะ ที่เป็นแบบ เมืองลับแลอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยอะ วิจะบอกว่าดอกอันเนี้ยหอมมาก เนี่ย ทุกคนรู้จักกันไหมอะ เดินผ่านมาสองรอบแล้วอะอยู่อยู่ตรงต้นเนี้ย มันเป็นดอกอะไรอะแต่มันหอมมากๆจริงๆ รู้จักไหมอะ หอมจริงๆนะ หอมมากๆ มันคือต้นอะไร
เป็นดอกที่หอมอ่อนๆ ชวนหลงใหลมาก พอเดินเล่นไปสักแป๊บหนึ่งมาเจอร้านนี้หม่าล่าเนื้อ เป็นร้านที่คนมุงเยอะสุดๆ คงจะอร่อยจริงๆ แต่เราก็ไม่ได้ลองกินนะทุกคน หม่าล่าร้านนี้คงจะรสเด็ดจริงๆแหละ คนมุงเต็มเลย สายหมอกที่ถูกปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน ดุจราวกับผ้าขาวบางที่คลุมไว้ ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นไปทั่วร่างกาย แม้ฝนจะตกตลอดทั้งวัน และแล้วเราก็แวะร้านของชำเพื่อตามหาน้ำแร่
แร่อีต่องนะ น้ำเปล่าอะค่ะ
น้ำเปล่า
ที่เป็นที่มันเป็นของหมู่บ้านอีต่องอ๋อ
ใบทอง
ไม่ไม่
เอามาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เจอน้ำแร่เลยทุกคนเศร้า แต่มาเจอร้านนี้แทน ร้านน่ารักมาก โปสการ์ดเขาน่ารักไปหมดเลยอะทุกคน และเราก็เดินไปที่สะพานไม้เพื่อที่จะไปเช่าตะเกียงจุดกัน ค่าเช่าตะเกียงก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ถ้าไม่ได้มาเช่าตะเกียงถ่ายรูปที่อีต่องนี่ก็คือเหมือนจะมาไม่ถึงยังไงไม่รู้ งั้นก็ขอสักหน่อยแล้วกัน เราไม่ได้เอาตะเกียงไปถ่ายตรงสะพานไม้ที่ทุกคนเขาชอบไปกันนะ เรามาตรงมุมนี้แทนเพราะว่าตรงนั้นน่ะคนต่อคิวกันเยอะมาก แต่มุมนี้ก็คือสวยมากเลยทุกคน สวยมากไปไหมคะ สวยเกินไปไหม สวยเกินคำบรรยายไปเลยค่ะ สายฝนที่ตกลงมาทำให้เราต้องรีบกลับห้องเพื่ออาบน้ำก่อนที่ไฟทั้งหมู่บ้านจะดับลง
อาบน้ำแล้วทุกคน จะบอกว่ามาถึงที่เนี่ยไม่ได้รู้สึกหนาวอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับแม่กำปอง ที่นี่จะให้ความรู้สึกแบบว่าชื้นๆเย็นๆสบายๆ แบบมีหมอกมีฝนตกอะไรอย่างเงี้ย แต่จะไม่ได้ใช่ feel ที่อากาศแบบหนาว ยี่สิบห้า องศาอันเนี้ย อย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่าที่นี่มันจะ feel แบบชื้นๆ ชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ชอบฝนเลยแหละ แนะนำให้มาปิล็อก ใครที่ชอบหมอกชอบฝนมาได้เลย <laughs> ตอนนี้ก็คือเกือบที่จะสี่ทุ่มแล้ว ไฟในหมู่บ้านก็คือเขาจะปิดทั้งหมด แต่ว่าที่โกโกตรงเนี้ยเขามีไฟสำรองให้ เพราะว่าเขามีโซลาร์เซลล์ คือที่นี่ก็โอเคนะ คือหนึ่งก็คืออยู่ใกล้กับตลาด แล้วก็สองก็คืออยู่ใกล้ที่ขึ้นรถที่ไปดูเนินช้างศึก ก็คือไม่ต้องรีบตื่นก็คือตื่นแบบตีสี่ครึ่งก็ยังทัน เพราะว่ารถมันออกตีห้าเนาะ ก็คือเดินออกไปก็ขึ้นรถไปเนินช้างศึกได้เลย สำหรับคนที่อยากไปดูเนินช้างศึก แต่ประเด็นก็คือเมื่อวานอะท้องฟ้ามันแจ่มใสมาก เสียดายถ้าเรามาเมื่อวานนี้คงได้เห็นเนินช้างศึกแบบสวยๆอะ แต่วันนี้ก็คือสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจ ฝนนี่ตกตั้งแต่เดินทางยันปิล็อกอะ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดระหว่างทางก็คือไม่ได้พักเลย ก็คือแบบพาฝนมาปิล็อกด้วย <sighs> พรุ่งนี้จะไปเนินช้างศึกดีไหมอะ คิดอยู่ แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วอะ ลองไปดูหน่อยละกัน แต่คิดว่าถ้าไปก็คงฟ้าคงไม่ได้เปิด ก็คงได้เห็นแค่หมอก คิดว่าอย่างนั้นนะ หมอกอย่างเดียวเลย ดูสภาพอากาศแหละ <sighs> ไปดีไหมอะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกัน
การเที่ยวหน้าฝนนั้นก็ไม่แย่อย่างที่คิดนะ สนุกไปอีกแบบนึง ยังไม่จบนะทุกคน เดี๋ยวมี อี พี สอง ต่อ ก็ที่นี่มันสวยทุกมุมอะ เก็บภาพไม่หมดหรอก บาย เจอกันคลิปหน้านะ